ว่าจะเล่น Lone Druid ซะหน่อย แรงรถให้ช่างหัวมัน หนาวว่ะ
Your turn to pick.
ชนะเรามี Warden มี Warden เราชนะแล้วเยี่ยเรื่อง Disruptor มาแก้ด้วยมั้งเนี่ย <laughs> ที่ win Warden win rate ยังอยู่ที่ 36% อยู่นะ win rate ช่างน่ารัก น่าเอ็นดู เป็นอย่างยิ่ง
Your turn to pick.
ผมว่ามันแก้ทางแล้วนั่นนะใบ ยังไม่รู้นะ ไม่ได้เล่นอย่างมันเลย แต่ Warden ตอนนี้ win rate กำลัง เชี่ยสัตว์ เจอเชนแพ้นะ เจอ Lone Druid ก็แพ้นะ เจอเฮียอะไรก็แพ้หมดอะ เขาบอกถ้าเจอลิกกี้ win rate อยู่ที่40 win rate ตอนนี้มันอยู่ที่35 win rate กำลังต่ำลงเรื่อยๆอะ ตอนนี้ผม cap ไปมันเท่าไหร่35 rate มันยัง อัพปีอยู่ เฮ้ย 5K เล่น win rate 40เนี่ย win rate มันไปต่ำตรง 2K เล่นว่ะ ต่ำกว่า 2K เล่น win rate 34 3K เฉยๆเล่น win rate 30 นะ 3K 33 4K ถึง 5K 35 นะ 5K เล่นจน 40 เปอร์ใช้ได้อยู่ ไหนวัดซับไอสัตว์ฟังมัน Warden Support Wood Face หรือเปล่า ไปดูได้เลยตอนนี้ AMR เยอะเขาเล่นกันแล้วนะ 5K เล่นเนี่ย win rate สูงสุดแล้วแต่ไม่ถึง 50 นะ คนเล่นชนะไหมตอนนี้ผมย้อนกลับมาเนี่ย เอาพวกแบบเขาจะคัด MR เยอะๆมาให้เราดูนะครับ ทีมดีเว้ย ผมชอบทีมผมว่ะ ผมว่าโรดริกน่าจะพลิกได้นะโดยที่ทีมไม่บนนะอย่างต่ำ
Prepare for battle.
เพราะว่า ให้มันตัดสินใจด้วยตัวเองบ้าง แต่มีคลิปตรงนี้ช่วยเราอยู่เด้อ ไม่แย่มากแล้ว ผมดีใจที่มันได้ skill ใหม่ตรงแบบ มันได้ buff เยอะ คนมันคงไม่บ่นมากหรอกเวลาผมเล่น สัตว์ยังไม่ได้เล่นสักตาไอ้เหี้ย <laughs>
30 seconds to battle.
ว่าอะไรนะ ยังไม่เห็นใครเล่น Warden เลย เดี๋ยวผมรอเล่นเอ Lone Druid จบก่อนนะผมก็ดูอะไรถ้าชนะนะ ผมกะเล่นตาได้อยู่แล้วเอมาวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแฟนมาบ้านมีเวลาเล่นนะ มาระเบิดอ่ะอ๋อ TA มันแก้ทางระเบิดไอ้สัตว์
The battle begins.
กูว่าเลนล่างมันเฮี้ยมาก
First blood.
แล้วเราได้ก่อนวะ ไม่แย่ละเรายอมอะ
Blood. There's nothing more mysterious until it has been spilled.
ได้วาร์ปยัง
I can't hide
โอเคโอ เค
anything from you.
เออ ตอนนี้ TA ออกแฟรี่ไฟแทน ชิ้นหนึ่ง
Yes.
ของใหม่ผมจะออกทำพี่อะไรวะ อาจจะออกมาตอนโดนกดนะ
Your time is short.
ใช่แล้วสัส โอเค
What's that you say? Aye. Patience. A trespasser!
อาจจะออกขวานใหม่อะถ้า อาจจะดีก็ได้มั้งกับ Lone Druid เพราะว่า บวกเกาะตัวของลูกได้ อาจจะนะ ต้องดูก่อนว่าเกมเป็นยังไงผมว่ามันอาจจะดีแค่ตรงนั้นแหละมั้ง เพราะว่าถ้าเจอ physical หนักเนี้ยออกมาก็คุ้มอยู่นะ เพราะเราไม่อยากออกบัตรศิลัดให้ลูกหรอกออกให้ตัวเองบางที
Yes.
บักเปล่าวะ
Attack! Yes. Attack! Nothing.
You know nothing
Is hungry.
มึงนี่ไม่รู้เฮียอะไรเลย แลกกันไหมแคดดี้แรก รับ แนว sniper ไงเวลน้อยกว่าเรานะ
Now.
วอร์เดนกลางว่ะ เจก็ชนะเดี๋ยววะ
My bed is quick. Yes. I'm entering. I see. I
ตบไปไซสปีด ไม่อัพแม่งหรอกซาเวนลอยสัตว์ผมว่าอัพนี่ก่อนดีกว่า
Done.
อุ๊ยเปิดไอ้สัตว์
Dire structures are fortified.
เอาหมีมาโดนได้ป่าวะ คืนนี้มาบวกก่อนเราก่อน
Yes.
โอเค
Straight
<laughs> ซื้อไอออนทารอนไล่สัตว์ยิงลูกกูอยู่นั่นแหละเฮ้ย
I.
My thanks.
Yes.
นี่ขนาดลิสเปิด skill ไว้แล้วเนี่ย
Yes.
รู้สึกว่าเปลือง mana กว่าเดิม
Do no. Yeah. Here.
เปลือง mana สัสๆเล่น Lone Druid ตอนเนี้ย mana แม่งก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วกด2ไม่ได้เลยต้นเกม กดปุ๊บแม่งก็ไม่ต้องเรียกแล้วลูกเลิกเฮียเนี่ย ไม่ได้ดิบ้า แต่มีแล้วได้เลิกเล่นดีกว่าครับทำไมชอบคิดว่าบาง skill กดใส่ลูก Warlock กับลูก Lone Druid ได้วะ
Ish.
พวก skill มาดูโกงๆอ่ะ
I feel 1,000 years young. To here.
กดไม่ได้หรอกฮะ บางอย่างมันดู เหี้ยเกินไป
Taste this. Taste this.
เป็นไงติดลากครั้งเดียวติดลากนะ What the player ไอสัตว์ ไปสู้ออกไอทารอนดีกว่าผมว่านะมันน่าจะดีเราฟาร์มป่าเราต้องฟาร์มป่า โอ้ยเอหลุดแล้วชนะแล้วครับ easy อยู่จังหวะระเบิดเลยอ่ะ50 วิมั้งระยะเวลา Arc Warden หายไปแล้วน่ากลัวว่า Warden เวลา gank อยู่ติดผมจะไปทำมันจะทำอะไรผมได้ผมก็ยืนติดกับลูกผมผมก็เลือกลูกมาใกล้ๆมันก็ slow ไปได้แล้ว เวล7กับเวล5ก็ตามนั้นแหละ ก็ใช่นั้นแหละ easy win อ่ะผมว่าผมเล่นเกมเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยว Warden เดี๋ยวเจอ Warden ฝั่งตัวเองนะเราจะแพ้นะเปิดเกมมาเปล่าๆรอมันเลิกเห่อก่อน นี่เล่นเพราะเห่อตัวของกู วันนั้นอีกฝั่งเขาเห่อ Warden นะ เล่นกันอย่างเงี้ยเลยวะ โอ้ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินไปกินข้างนอก เดี๋ยวไปกินข้างนอก
With speed.
คุมยากนิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้คุยกันว่า
Done. Nature chose her guardian well.
น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ ว้าว ไอสัตว์ offlane โรดริก top tier แน่นอนนะครับ confirm by กูนี่แหละ แน่นอนจริงๆฮะโรดริก Iron Talon นะ first pick first item Iron Talon Phase Boots นะครับ เข้าป่าสลับกัน 5K เฮ้ยข้าม boy 5K here I come wait for me ผมว่ามันจะกลายเป็น item สำคัญของ offlane บางตัว First ban แน่นอนครับโรดริก offlane easy ดีนะเนี่ยที่ลิสมันเป็นคนแบบ ไม่เรื่องเยอะอะ ไม่เคยเจอ support แบบว่าเรื่องไม่เยอะอ่ะนี่นะโอ้เป็นคนเขมรนะครับ เป็นไรอะ ผมชอบคนเขมรนะครับ ชอบทุกคนนะครับที่มัน support ผมดีดีนะเนี่ยที่ไอ้นี่มันถูกลงด้วยอะ
Yes.
เอรับไม่ได้นะครับ ออกแม่งเลยสัตว์
To heal. A trespasser.
มันเหมือนพวกแบบ
Killing spree. Ownage.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือน มันเหมือน Iron Talon ว่ามันเหมือนแบบ
The mysteries renew me.
Yes. A stronger you stray too far. Yes. Back off!
ดูดิ ดูดิฮะ ไอสัตว์นนดริกแบบเทพไปเลยอ่ะ โอ้หลีชิต
Your bottom tower is under attack.
ดิด item ยี่นนดริกแม่งเก่งไปเลยฮะ What the fuck dude
Done.
โอ้ โดนดู ฟั โอ้
Ownage.
เฮ้ยโดนแก๊งไม่เป็นไร
Blades and my mind are as one.
ผมเริ่มสงสัย Warden มันทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะเนี่ยเวล6ยังวะ เวล7แล้วทีเอกูเวล9ไอสัตว์ ทำไงวะเนี่ยทำไงให้ชนะวะ
Grin.
ผมเริ่มสงสัยมันเก่งไหมเนี่ย Warden เนี่ย ไม่ได้หมายถึงคนเล่นหมายถึงตัวมันนี่มันเก่งเหรอวะ มันอาจจะต้องใช้ในทางแบบ abuse เหมือนในนี่เปล่า เขาเรียกว่าอะไร ใช้ให้เล่น ให้มันแบบ
Your top tower is on
เหี้ยหน่อยเหมือน
Dire structures are fortified. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack.
น่าพยายามทำให้มันดูแบบโกงๆ แบบมีโป้เงี้ยวิธีเล่นมันไม่ใช่วิธีเล่นแบบเล่นทุกคนแล้วมันจะเก่ง
Not ready.
อะไรประมาณนั้นนะมั้ง
Yes.
Your top tower is under attack.
ดากอนแลนด์เหรอไอเยสแม่ ดากอนแลนด์ว่า เราจะเล่นตาเดียวผมต้องรอแฟนมา ไม่ได้ไม่อยากเล่นนะ Warden แต่ต้องรอแฟนมาบ้านแต่เขาอาบน้ำอยู่อาจจะเป็นลองเล่นในกับบอทดูไม่ก็ดูคนเก่งๆเล่นผมว่าฉลาดกว่านะ เพราะว่าถ้าผมมีเวลาน้อยผมเดี๋ยวผมดูคนเทพๆเล่นให้ดีกว่า แล้วนั่งดูเขาเล่นกันยังไงงั้นมัน
Yes.
แต่ผมจะโดนด่านะครับ
Your middle tower is on fire.
ยังไม่ค่อยไอ้ซาเวดรอผมว่าผมก็ไม่อยากอัพอยู่ดี ไม่ใช่ skill ไม่ดีหรอกนะแต่ว่าผมอยากฟาร์มอ่ะผมเลยไม่อยากอัพ เออ่ะน่าจะถ่ายได้เพราะว่า แฟนมาบ้านไม่ได้มาทำหาแล้วก็มานอน นอนเล่น ไม่เอาเลย Hearthstone คอมผมอ่ะ ถ้าผมจะดูก็ดูได้ปกติมาแกก็บอกว่าจะดู Dota จะไปดูดิ แกก็ไปนอนต่อนะ
Killing spree!
โคตรจังไร
Double kill!
ไปสัตว์วิ่งกลับบ้านไปเฮีย วิ่งกลับบ้านไปเว้ย ไอ้จัดเลย what the fuck เ
Dominating. Ownage.
เกตแม่ไล่กลับบ้านเลยสัส
The enemy's middle tower burned to the ground.
What the fuck แกพูดไม่รู้ประชดป่ะนะแต่บางทีผมรู้สึกว่าประชดบ้างแต่ผมก็ช่างหัวบางทีผมก็ไม่ได้สนใจผมก็จะเล่นอ่ะ ไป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 ไม่ได้ไปได้ไป เฮ้ยนี่มันดีเลยป่ะวะ โคตรรวยอะตาเนี่ยบอกเลย เฮียเบสโลนดูอีก โอ้บูทบันอาทีม บางทีว่าไล่แม่งกลับบ้านแม่งเลยเฮียกวนส้นตีนใช่ไหม ต้องให้มันกิมอ่ะ ช็อตดิช็อตโอ้โห โอเค
Ownage.
ได้อยู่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 
Killing spree. Double kill.
เหตุผลว่าได้อยู่ไม่ใช่ว่าผมตีถึงนะครับเหตุผลที่บอกว่าได้อยู่นี่หมายถึงว่า ลากแน่นอนครับผม ไม่ได้หมายถึงบอกว่าอ๋อตีถึงวิชาถึงไม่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  ลากชัวร์ครับ
Mega kill. Ownage.
แทงไปก่อนลูกอย่างเงี้ย โอเคกลับบ้านแป๊บ
The enemy's top tower burned to the ground.
Ride the RNG Ride the Jesus ดูเงินดิวะไอ้เหี้ย best item ฮะ Iron Talon นะ best item ผมไปดูเย็นไง Give up please <laughs> Easy peasy ไล่ a bird God damn it โอ้ย your bomb give up มึงไง <laughs> ทำไมอ่ะผมเล่นตัวที่โกงที่สุดในเกมแล้วแพ้ จาก Arc Warden เย้ <laughs> Not to fight จาก Warden นะ ที่บ้านอากงมึง ให้ลูกหมีกดดีสุดแล้วมั้งเพราะว่าอยู่หน้ากว่าแล้วก็ไม่เปลือง mana พ่อด้วยเพราะพ่อ mana เยอะ ไอ้พ่อ mana น้อยนะพูด
Roshan has fallen to the Radiant.
เฮ้ยลิกกี้ขโมยไว้ซะ ครับบ้าลิส พี่ว่าจะให้ลูกหมีแบบ block hookshot ให้เลยนะ ให้ลูกหมีแท้งแม่งทุกอย่างไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันลากกี่ฟากกี่ฟู ผมว่าหยิบทีเอมาแก้วอร์เดนเลยเนี่ย
Dominating. Ownage.
What? <laughs> โอ้ โอ้ ดากอนแลนด์เหรอไอ้สัส ดากอนแลนด์เหรอ
Dominating. Ownage.
จริงเหรอ เอ็ดวอตได้กี่ชาติโอ้โห what the fool it เฮ้ย โอ้ริมแนนกลับไปตายหาข้างในแทน วอร์เดนอะโหดสัสๆเลยนะครับ <laughs> ไอ้สัตว์ บอกแล้วมันพลิกวอร์เดนมาแล้วชนะแล้วแหละ โอกาสคนเล่นเป็นมันน้อยนะมันไม่ใช่ฮีโร่มัน Dota 1มันไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยนะไม่ใช่ว่ามันมีคนเล่นนะ Dota 1แถวเอก็หลุดตลอดเวลานะครับ ผมก็เล่น Lone Druid สุดเท่ด้วย มันมีวอร์เดนอยู่ใครจะไปอยากเล่นดู win rate จะไม่อยากเล่นแล้ววะ เห็น win rate มันมึงก็ไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับแม่งแล้วอะ เหมือนที่บอก Lone Druid มันน่าจะดีขึ้นเพราะมันประหยัด point ด้วยแหละ คือ skill ใหม่อาจจะกากก็ได้แต่ว่า ก็อาจจะกากใช้ยากเลยผมไม่รู้นะตอนนั้นอะแต่แบบมันน่าจะดีขึ้นเพราะเราอัพได้2 skill โดยไม่ต้องอัพ passive งง เออว่ะกูแก้ทาง Warden ผมบีบให้มันเดินออกจากโดมมันได้ฮะเห่าให้มันเดินออกจากโดมครับ แบบ What a player ไอสัตว์ที่มัน counter pick แม้กระทั่ง Warden จะเลยเหรอเนี่ย Lone Druid What the best hero ก็จริงๆฮะ โตขั้นเทพจริง เดินไปแทงรถระเบิดได้ด้วยครับจัดเต็ม ต้องกลัวครับผมรออย่างไง
Your top tower is gone.
โชคดีกับการ เรียนหนังสือครับผม
The enemy's middle tower's gone down in flames. Your top tower is under attack. Mega kill! The enemy's bottom tower burned to the ground. Your top tower is on fire. Mega kill!
เย็ดแม่
Ownage!
พูดเถอะว่าเย็ดโดเลยนะครับ โคล่ามาดมาก
Your top tower is under attack.
ว่าถ้าคนขยันใช้ทาน ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ Not like this แล้วกูว่า Not like this แล้วครับเกมนี้ไม่ easy แล้วครับ Not like this Not like this Not like this ชิบหายแล้ว ถ้า Warden ได้เราแพ้เลยไปเนี่ย
Dire structures are fortified.
ไปกลางแล้วไอ้สัตว์ไปดัน ไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยพวกแม่งก่อนแล้วไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว เรามีช่องว่างอยู่ไม่เป็นไร เกินไปกูว่า อุ้ย
Unstoppable!
เชี่ยมันเหลือคนเดียวดิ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 
From miles.
ดัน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 ไอ้สัตว์ เว้ยดันก่อนเดี๋ยวแพ้ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ากูมากับมึงแล้วมึงไม่ตายแน่นอนครับอยู่กับกูไม่มีทางตายเฮ้ย โอเคโอเคโอเคได้พี่ได้ ครับพี่
The enemy's middle tower is toast.
ผมตี ให้ครับ ครับพี่ผมตีให้ครับผมไม่ต้องกลัว พี่ลงไปดีกว่าครับ
Enemy's middle barracks have fallen.
เดี๋ยวผมตีเองครับผม ไม่ต้องห่วงครับพี่
And there go the fireworks.
ผม นักตีแหลกมืออาชีพครับอะไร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 
The enemy's middle barracks went down in flames.
ไอสัตว์ กลับบ้านไปเฮีย เนี่ยผมพี่ตีนี่ครับ เนี่ยผม ตีนี่ครับผมไม่เอาฮะ เอาแต่อีกทางครับผมเดี๋ยวแพ้ผมเครียดครับ เครียดมากเลยครับผม ผมแพ้ที่ผม หัวร้อนเลยนะครับ
The enemy's bottom tower has fallen. That just warms my heart.
หัวร้อนเลยนะครับเพราะผมแพ้เนี่ยไม่เอานะ
Sick
มึงเมลทีเดียวให้แม่งตายหาหมดทั้งแก๊งเลยนะเอาฮุกว่าวแล้วเรียบร้อย
there.
ใจเย็นครับพี่ พี่ครับเดี๋ยว ฮัลโหล ใจเย็นครับผม
The enemy's bottom barracks.
ผมกลัวแรงรถ
Time for some trailblazing.
เดี๋ยวผมใจเย็นฮัลโหล พี่ครับอย่ากันนะครับผมจะรีบจบครับให้พี่หลุดพ้นจากการเล่นเจอวอร์เดนนะ
The enemy's middle tower has fallen.
โอเคครับ แป๊บเดียวครับผมไม่นานกันรอครับจะจบแล้วครับ
But don't let that bother
โอเคเดี๋ยวจะโทษนะ อย่าทำอย่างนั้นเลย
The enemy's middle tower
เดี๋ยวผมเห่านะกูเห่านะ กลับไป
Monster kill!
ตีครับพี่พี่ครับตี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 ไม่เอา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  ไอสัตว์รถตีเป็นตี เป็นตี ตาย
Ownage!
ตีครับผมปึ๊บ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 เอาวันหนึ่งที่ไม่ต้องแล้วโอเคชนะแล้ววู้ GG fucker แดน 4K นูบอาร์ควอเดนนะนูบมิดแน่นอนไอ้สัส We have report เลยอะชนะแล้วนะครับเย่ ไอสัตว์มันมาไงโอ้โห นูบ 4K ไอสัตว์มึงนี่ 4K แบบต่ำสุดในนี้เลยมั้ง เขาจะเป็น 5K แล้วมึงยัง 4K 4.5 สครับ